สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะอำเภอสองพี่น้องตำบลบ่อสุพรรณแปลงที่เรากำลังจะทำแปลงทดลองปลูกไม้ผลนะเนาะเพื่อทดสอบ ปุ๋ยผงปุ๋ยหมักแล้วก็น้ำหมักชีวภาพของเราอะเนาะที่เราจำหน่ายอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะเอาฝรั่งมาปลูกซ่อมอะเนาะเป็นต้นที่เหลือมา ก็เลยเดี๋ยวจะมาลงให้ดูกันว่าวิธีปลูกฝรั่ง ที่ไปศึกษามาใหม่อะเนาะเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปด้วยว่าทำยังไงกันบ้างอะเนาะแล้วก็พื้นที่เนี้ยมันเป็นดินทราย ต้อมยังไม่เคยเจอ ดินทรายบ้านต้อมที่นครสวรรค์เป็นดินเหนียวเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาปลูกกันให้ดู โอเคครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครโอเคเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะ นี่เราปลูกเปรียวเลยนะของเขาปลูกไล่มาอย่างนี้อยู่แล้ว เอาต้นฝรั่งมาฝากแล้วก็เราก็จะทำแปลงตรงนี้ เป็นแปลงทดลองเป็นแปลงสาธิต ก็เลยอันนี้มีติดมาก่อนก็เลยปลูกลงไปก่อน อ้าวครับ
เยอะปลูกอะไรก็ได้กิน มีของกินเต็มบ้าน ต้องลึกขนาดไหน
พอแล้วนะ วิธีปลูกอันนี้เราจะผสม ปุ๋ยหมักไปเลยปกติ ซ่อมเคยบอกว่าไม่ต้องรองก้นหลุมอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้รองปุ๋ยหมักเนี่ยไม่ได้ทำให้พืชที่ปลูกตอนแรกเนี่ยได้กินเลยนะ แค่เตรียม มาให้หลังจากที่ ต้นเขา สร้างรากที่หยั่งยึด ให้ต้นไม่โค่นก่อนใช่ไหม
แล้วมันไม่ใช่เรื่องปุ๋ยอย่างเดียวมันเป็นการปรับสภาพแวดล้อม ทำอะไรให้เหมาะสมเพื่อเจริญเติบโตมาก็พร้อมที่จะเติบโตต่อไปได้เลย
แล้วก็ไอ้ปุ๋ยหมักเนี่ย มันมีประจุ ทางไฟฟ้าด้วยเพราะว่าถ้าเราใส่รองก้นหลุมไปเนี่ยมันทำให้เวลาเราใส่ปุ๋ยอย่างอื่นอ่ะมันจะดูดเอาปุ๋ยอันนั้นมาไว้ที่ตัวเองแล้วค่อยๆปลดปล่อยปุ๋ยออกไป ทำให้ประสิทธิภาพในการใส่ปุ๋ยเราอ่ะมันดีขึ้น คือใส่ปุ๋ยแล้วไม่เสียเปล่าอ่ะมันก็ไปอยู่ที่อินทรีย์วัตถุพวกนี้ก่อน แล้วก็ค่อยปลดปล่อยมาให้ต้นไม้ทิ้งไม่งั้นถ้าเราไม่ได้รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอินทรีย์อะไรพวกนี้นะ มันก็จะ เรียกว่าไงอ่ะพอใส่ปุ๊บมันก็ระเหยละลายหายไปกับดินเลยแต่ถ้ามีอินทรีย์วัตถุรองก้นหลุมเงี้ยมันก็จะลงไปจับที่อินทรีย์วัตถุแล้วก็ ไอตัวอินทรีย์วัตถุเนี่ยก็จะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารให้ต้นไม้ใช้กับกระทงกระท่อมเนี่ยปลูกวิธีนี้ได้หมดนะครับโอเคเอาเลย ผสมไง
แล้วก็ ใส่รองพื้น
นี่ดูให้ดูที่มือ
พอประมาณ
ขึ้นนะ ผิวละเอียดหมดเลย
แล้วก็ใส่โรยปากลงไว้นิดหน่อย เผื่อตอนกบในนี้เราให้ดีเราคลุกเข้า กับดิน เขาจะได้ทำงานได้เลย
เทียลงจับตรงข้างบนอย่างนี้ นี่เราก็หงายปุ๊บแล้วก็ดึงออกประคองไว้ไม่ให้ตุ้มแตก นี่มือใหม่
ใช่
นั่นแหละเห็นไหมมันไม่แตกดูรากเลย
โอ้ออกง่ายมาก
ต้นพันธุ์ร้านอุ้ยพันไม้นะครับมาถึงสุพรรณก็โปรโมทให้ด้วย <laughs> เนี่ยครับที่ทำคลิปบ่อยๆเนี่ย อ๋อให้ต้นพันธุ์มาก็เลยเอามาลองลงที่นี่ แล้วก็จะทำที่นี่เป็นแปลงสาธิตแค่นี้ครับโรย ปุ๋ยรองก้นหลุม แล้วก็ที่ปากบ่อ สอนมือใหม่ปลูกฝรั่งนะปกติปลูกแต่อ้อยใช่ปะ
ใช่
<laughs> ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น สวนผลไม้แล้วฝรั่งเนี่ยเป็นหลัก เนี่ยเนาะใครซื้อต้นพันธุ์ฝรั่งไปเวลาปลูก ผมแนะนำให้ถอดไม้อย่างนี้ออก ปุ๊บ แล้วก็ลมมาทางไหนก็ทะแยงลมถ้าลมมาทางโน้นก็ปักฝั่งนี้ ถ้าลมมาทางนี้ก็ปักฝั่งโน้นแล้วก็มัด ทางนี้แล้วกันนะ
อ่า
กบก่อน เสร็จแล้วพาดไปนี่เลย
อืม
ปักลง โอ้โหดิน ทิ่มไม่ลงนะ
อืม
นั่นแหละแล้วก็มัดแค่นี้ นี่เอามานานแล้วนะถ้าไม่รีบปลูกเดี๋ยวมันจะมีลูกคาถุงแล้วก็เลย ต้องมาปลูกแล้วล่ะด้วย <laughs> แตกยอดหมดแล้ว
สภาพนี้รอดเกิน 100%
รากแน่นๆเต็มป่องโอเคเดี๋ยวมีอีก2ต้นเนาะเดี๋ยวต่อเลย กลายเป็นคลิปสอนมือใหม่ปลูกฝรั่ง
คนอาจจะชอบก็ได้
โอ้ดินทรายนี่เปลืองปุ๋ยนะ
เปลืองทุกปุ๋ยเลยล่ะ
<laughs> คือมันไม่อุ้มปุ๋ยไว้เลยใช่ไหม
ใช่
รากเลยวะโอ้แห้วหมู
พวก <laughs> สับไปนี่กรึบกรึบนี่
<laughs>
มันเป็นแบบว่ามันเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ใต้ดินอะแค่หมูอะ
เนี่ย คือไม่เห็นต้นมันนะแต่ไม่ตายมันอยู่ใต้ดินเนี่ย
ว่ายัง บางทียังมีความคิดแวบๆจะปลูกแค่หมูส่งนะ
<laughs> มีคนซื้อด้วย
มีมันเป็นยา
โอ้
แค่หมูน่ะ
เดี๋ยวเตรียมปุ๋ย
เป็นต้นนู้นใส่น้อยไปหน่อย
เมื่อกี้เราขุดดินน้อยไปด้วย
อืม
ต้องให้ลึกประมาณนี้แหละไม่งั้นเดี๋ยวมันตื้นไปมันจะโคลน
อืม
นะ ผมให้ดูปุ๋ยนะมันนุ่มมากเลยนะ คือจริงๆมันแทบจะเหมือนแบบดินที่ฟูๆแล้วใช่ไหม
ใช่
คือมันย่อยสลายมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย โรย หนึ่งกำมือก่อนในหลุมใช่ไหม
ใช่โรยได้เต็มที่เลยเพราะว่าตัวนี้มัน
มันย่อยสลายแล้ว
ใช่
ผมถามเพื่อให้มันตอบนั่นแหละจริงๆผมใช้กันอยู่แหละ
กี้ข้างบนดินนี้เราใส่น้อยไปหน่อยข้างบนเลยไม่ค่อยเห็นใส่เยอะอีกหน่อยก็ได้
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายต่อต้นไม้นะเดี๋ยวเราพาไปดูอันที่มันปลูกบนไอ้นี่อย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่ใช้ดินด้วย เอาอย่าง ก็ได้นะ ฮะหนู ผิวละเอียดนุ่ม
ได้
อันนั้นเฟิร์นหงมี่
ไหมใช่ไหม
ใช่เหมือนกันถอดไม้ออกก่อนก็ได้เนี่ยแบบนี้ก็กบเลย
อืม
จริงๆปักไม้พร้อมกบก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรเราแทงได้
อืม เดี๋ยวไม้เราได้มาโค้งๆเอียง
นี่ มีกำลังใจของเฟียมอนมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าปลูกหน้าร้อนให้ทำตรงนี้เป็นแอ่งกระทะ เพื่อขังน้ำ เวลาให้น้ำเราจะได้ไม่เปลืองน้ำให้มันเป็นหลุมอย่างเงี้ยหน่อยนะแต่พอถ้าปลูกหน้าฝนก็ พูนให้มันเป็นโคกเป็นกระทะคว่ำอ่ะ แค่นี้เองปักไม้
แล้วก็
ทีนี้ก็ปักไม้ การต้นโยกเนาะ ช่วงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากถ้าลมมาแรงๆแล้วไม่มีไม้ค้ำอ่ะรากมันจะคอนไอ้รากที่เกิดมาใหม่อ่ะเวลา ต้นมันโยกมันก็จะขาดทีนี้มันก็จะชะงักไป ถามว่าตายไหมมันอาจจะไม่ตายหรอกเพราะรากมันเต็มกระป๋องมาแล้วแต่มันจะโตช้า แตกยอดขากระป๋อง ถ้าอีกเดือนหนึ่งไม่มาปลูกนะติดลูก
ก็เก็บลูกกินเลย
ปลูกฝรั่งเหนื่อยอย่างเดียวนะโอ้ คือท่านนะตอนนี้นะไอ้เรื่องบำรุงต้นเนี่ยไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย
จัดระบบดีๆก็ไม่ค่อยมีปัญหา
แต่ห่อนะอย่าลืมนะถุงแม่จำนง <laughs> ตายอินถุงตัวเองนะ ถุงแม่จำนงนะถุงห่อฝรั่งสำเร็จรูปนะห่อเร็วห่อไวไม่ต้องมามัดหลายรอบเนาะใช้แม็กอย่างเดียว ใครสนใจสั่งได้นะครับ เสร็จแล้วนะ เราอย่าเพิ่งขายถุงห่อเลยเพราะเราเพิ่งปลูก ปุ๋ย ใส่ไปเถอะครับมันไม่ได้เป็นอันตรายเพราะมันย่อยสลายมันแล้ว คลิปนี้ชื่อคลิปสอนมือใหม่ปลูกฝรั่งแบบจับมือทำ หน้าปกเลย <laughs> มันปลูกอ้อยได้เป็นพันๆไร่อะ
อืม
ปลูกฝรั่งมันปลูกไม่เป็น <laughs> โอเค อันเนี้ยเป็นสุยมี่ สุยมี่อ่ะถ้า เขาเรียกว่าไงลูกค้าชอบอ่ะคือลูกค้าชอบต้นยาวๆสูงๆแต่ไซส์เนี้ยแม่งเป็นไซส์ที่คนสวนชอบ <laughs> เพราะว่ามันแตกพุ่มเลย ปกติถ้าต้นยาวไป10 วันมันต้องมาริดยอดทิ้งเพื่อให้มันแตกทรงพุ่ม
มันฉีกถุงเลยนะ
ฉีกก็ได้ จริงๆก็คว่ำแบบเมื่อกี้แหละ
มันหนืด
สุยมี่เนี่ยนะเดี๋ยว5 เดือนเอาลูกให้กินเลย หรือติดตอนไหนเนี่ยเอาไว้ผลเลย มีจิ้งจือด้วยเอาออกมา เมื่อก่อนโคตรขยงเลยนะก่อนทำเกษตรอ่ะ
ปลอดภัยแน่นอน
เดี๋ยวนี้แม่งเฉยๆเลย
ไม่เฉยๆนะดีใจเลยแหละใช่
ดีใจด้วยที่
อยากให้มันมีไส้เดือนกับ
กิ้งกือเนี่ยไอ้พวก
กิ้งกือเนี่ยชอบมากเลย
เมื่อก่อนเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้นะเห็นแม่งแบบดีกูดีแน่นอนอะ เนี่ยเนาะก็กบธรรมดาไม่มีอะไรครับ คลิปนี้มาเปลี่ยนเสียอ้อยเสียไรอ้อยเป็นเจ้าสัวสวนฝรั่ง <laughs> อันนี้ไม่ต้องปักไม้เนาะเพราะมันสั้น เห็นปะลำต้นมันคนละไซส์กับอัน สุยมี่กับเอ้ยไม่ใช่เฟิร์นหงมี่กับหงเผาสือต้นเนี้ยต้นลักษณะเนี้ยคนสวนชอบปลูก ก็ไม่มีอะไรแปลงนี้ก็ จะเป็นแปลงทดลองเนาะตรงนู้นเราก็จะลงเพิ่ม อันนี้เรามาปลูกให้ดูก่อนมีต้นที่เจ๊อุ้ยพันไม้ สามพรานนครปฐมเขาให้มาก็เลยเอามาลงไว้ที่นี่ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้พา มาสอนมือใหม่ปลูกฝรั่งแบบจับมือทำเลยจริงๆก็แค่นี้แหละจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกที่เหลือก็เรื่องน้ำอะเนาะช่วงปลูกใหม่ๆแนะนำให้รดทุกวันเนาะจนถึง10 วัน7 ถึง 10 วัน พอหลังจากนั้นก็ค่อยๆปรับลดลงมาเป็น3 วันครั้ง5 วันครั้ง แต่ช่วงฝรั่งไว้ผลเนี่ยต้องรดทุกวันเนาะเพราะช่วงไว้ผลเนี่ยฝรั่งต้องการน้ำมากไม่งั้นลูกจะฝ่อ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูวิธีปลูกฝรั่งแล้วก็เอาจริงๆเอามาสอนเพื่อนนี่แหละปลูกฝรั่งเนาะเพราะตรงนี้เราจะทำเป็นแปลงทดลองแล้วก็เอาไว้เขาเรียกว่าไงอะ เอาไว้เป็นแปลงสาธิตเอาไว้เป็นแปลงทดลองเอาไว้เป็นแปลงที่เก็บผลผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะทำจำหน่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำหมัก ปุ๋ยผงมีเชื้อราป้องกันโรคพืชด้วยเดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวไปเลี้ยงหลานก่อนร้องแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ น้ำปลูกใหม่จริงๆก็ไม่ต้องรดเยอะหรอกแต่แค่ที่ต้องรดชุ่มๆเพราะว่าให้ดินมันเซ็ตตัวจับราก มันจะได้แน่นนะเนาะ แล้วก็คือไม่ต้องถามนะครับว่ารดต้นหนึ่งกี่ลิตรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมก็รดเอาแฉะเนาะ คือรดต้นหนึ่ง5 ลิตร 10 ลิตรเนี่ยไม่เคยวัดเหมือนกันนะไม่เคยเอากระป๋องมาชั่งสักที ที่นี่มีอะไรให้ผมถ่ายเพียบเลยนะผมให้ดูเว็บๆนี่โรงเรือนแคนตัสเห็นไหม เพียบเลยแต่หนูกิน เจ้าของโรงเรือนแกข้างอยู่แล้ว <laughs> อันเนี้ยเราทดลอง ปลูกบนปุ๋ยเพียวๆคือไม่ได้ใส่ดินเลยฮะ
ใช่
นะ
ดูได้เลย
โอ้โหมีกิ้งกืออยู่ในนี้ อันนี้คือใช้ปุ๋ย เมื่อกี้เนี่ยที่เราใส่รองก้นหลุม เห็นไหม โอเคครับก็พามาดูเนาะใครสนใจ อินทรีย์วัตถุหมักสำเร็จเนาะ ใช้ดีจริงดูให้ดูต้นไม้แถวนี้ ชมพู่เนี่ยต้นแค่นี้ ดูลูกดิ ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยก
อันนี้ติดปีที่2แล้ว
มาดูเนี่ยมะม่วงมันคุณสี ใช้ปุ๋ย ผงอยู่แล้วก็ เนี่ยแหละเรากำลัง ทดลองพวกทำน้ำอ้อยเนาะไอ้พวกเปลือกอ้อยอะไรพวกเนี้ยเราก็มาสมๆไว้ งามดีจังเลยครับ